นี่แหละครับ
อยากกินอะไร A A บอกว่าบาซาฉินแหละ บาซาฉินแหละ B บอกว่า
บาส
บาซาเนแหละ
บาซาเนแล
อ๋อ C บอกว่าบาซาเนแหละ B บอกว่าบาโลเนแหละ
อยากทำ บาโลเนแล
สามคำเนี่ยข้อไหน
บาซาชินแล
อ่าบาซาฉินเนี่ยเขามาฉินก็อยากอยากกินอะไร บาซาชินแหละ ยินดีต้อนรับอย่างอบอุ่นอ่าอันนี้มีคำว่าอย่างอบอุ่นด้วยนะยินดีต้อนรับอย่างอบอุ่น A บอกว่าย่าบาแด
ย่าบาแด
B บอกว่ากูญีบายาเส C บอกว่าหน่วยถวยสวาจูสูบาแด น่าจะเป็นข้อไหนว่ายินดีต้อนรับอย่างอบอุ่น ข้อที่หนึ่งแปลว่าอะไรย่าบาแด
ย่าบาแด
เวลาเราเวลา เขาขอบคุณเราเขาขอโทษเราเราตอบรับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรย่าบาแด
ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรย่าบาแด
ย่าบาแด
กูญีบายาเสคำว่ากูญีแปลว่าอะไร อันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งผ่านผ่านไปอาทิตย์ที่แล้วตัวนี้นะในในข้อสอบเนี่ยกูญีบายาเส
อุย ครับ มายาเซ
บายาเสในขอขอใช่ไหมขอ
ขอ
อ่า
ขอให้มีความสุขเดี๋ยว
อ่าที่นี่ไม่ไม่ไม่ใช่อวยพรนะกับบายาเสเนี่ยคือขออนุญาตขออนุญาต
ขออนุญาต
เนี่ยขอ คุยปยาเสียเนี่ย ให้ช่วยไม่ไรช่วยไหมเราขอช่วยเขาเราขอที่จะช่วยจะช่วยเขากูญีแปลว่า ขอช่วยเนี่ยเราจะเราเราอาสาจะไปช่วยเขาอ่ะใช้คำว่ากูญีปยาเสีย
เมเม กุยบายาเซ
เพราะฉะนั้นสองข้อนี่เป็นไปไม่ได้ A กับ B ไม่ใช่ต้องเป็น C อย่างเดียวใช่ไหม คำว่าနွေးထွေးစွာเนี่ยคืออย่างอบอุ่น
เนทเวสว
อ่าโจโซบาแต่แปลว่า ยินดีต้อนรับ อันตรงเนี้ยนี่เมื่อกี้เราเรียนคำว่ากริยาวิเศษแล้วจะพูดสองคำแบบนึงก็ได้ถ้าพูดสองคำเนี่ยต้องไม่ต้องใส่คำว่าสวาแล้วนะต้องพูดว่าต้องพูดบอกว่าနွေးနွေးထွေးထွေးแบบเนี้ยနွေးနွေးထွေးထွေးကြိုဆိုပါတယ်ก็နွေးနွေးထွေးထွေးแปลว่าอย่างอบอุ่น เหมือนเราเหมือนเราเรียนเมื่อกี้คำกริยาสองคำอ่ะอันนี้ต้องพูดสองคำว่าနွေးနွေးထွေးထွေး
เนเนทเวท เนเนทเวทเว
อ่าနွေးနွေးထွေးထွေးကြိုဆိုပါတယ် คนใหม่ต้องจำคำว่าโจโซบะแต่เป็นหลักนุ้ยทุเรศเป็นคำขยาย โจโซบะแต่ว่าต้อนรับต้อนรับแบบไหนอ่ะต้อนรับแบบอบอุ่นไงอบอุ่นแบบว่านุ้ยนุ้ยทุยทุย นุ้ยนุ้ยทุยทุยโจโซบะแต่หรือว่านุ้ยทุยสวาโจโซบะแต่อันนี้นุ้ยทุยสวาตรงนี้เขียนไว้เป็นเป็นภาษาทางการเขาใช้คำว่าสวาแต่ถ้าเป็นภาษาพูดเราพูดคำว่านุ้ยนุ้ยทุยทุยโจโซบะแต่อะไรแบบ
နွေနွေထွေထွေ
โจโซบะแต่
โจโซบาบาเด
คุณไม่จำโจโซบะแต่อย่างเดียวนั่นแหละโจโซบะแต่ คำนะครับเนี่ยถ้าเราเข้าเข้าเมืองเข้าอะไรเนี่ยจะมีจะมีตัวหนังสือแบบเนี้ยมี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 ทุก ทุกอำเภอทุกจังหวัดอะนะ
โจโซบาแด
เออยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครอะไรบางเก้าบางเก้ามะโจโซบะแดอะไรแบบเนี้ย
เมียนมาโจโซบาแด
นะမြန်မာနိုင်ငံမှကြိုဆိုပါတယ်อ่ายินดีต้อนรับจากประเทศพม่าอะไรแบบเนี้ย ข้อสองขอเมนูหน่อยอ่าน่าจะจำได้เราไปกินข้าวแล้วก็ถามเอ่อขอเมนูหน่อย ข้อ A บอกว่ามีนูเปป่ะ มีนูเปป่ะข้อ B บอกว่ามันเนสซา ข้อ C บอกว่าเนเลซาอ่าข้อไหนข้อไหนมีนูเปป่ะ
เมนูเปบา
อ่ามีนูเปป่ะนั่นแหละข้อ A มีนูเปป่ะขอเมนูหน่อยมีนูเปป่ะ ฉันหิวนิดหน่อยอ่าคำว่านิดหน่อยแปลว่าอะไรเมื่อกี้ฉันหิวนิดหน่อย A บอกว่า แน่แน่ปีบ่า B บอกว่าแน่แน่สาเด C บอกว่าแน่แน่ชอบบ่า
เนเนซาเด
อ่าแน่แน่สาเดแปลว่าหิวนิดหน่อยแต่แน่แน่ปีบ่าแปลว่าอะไรปีอ่ะ
ให้
เปเนี่ยให้ทีนี้ทีนี้แปลว่าขอนะขอนิดหน่อยว่าเราคนพูดเนี่ยเราขอขอนิดหน่อยถ้าแน่แน่ชอบบ่า
ขอนิดหน่อย เนเนเชียวบา
ลด ลดนิดหน่อยลดให้หน่อยนั่นแหละเราไปต่อราคาต่อราคาตรงวันแน่แน่ชอบบ่า ลดให้หน่อยลดให้หน่อย
เนเนเชียวบา
ลดให้หน่อยแน่แน่ชอบบ่า หิวมากแล้วเมื่อกี้หิวนิดหน่อยตอนนี้หิวมากแล้ว เอบอกว่าตาอาซาเนบี ตาอาซาเนบี บีบอกว่าแน่แน่ซาบี แน่แน่ซาบีซีบอกว่าแน่แน่ชอบบีอ่าจะเป็นข้อไหน หิวมากมากหิวมากแล้ว เรามาดูคำที่เป็นไปไม่ได้ก่อนไอ้ข้อที่ C แปลว่าอะไร C อ่ะ ชอบเมื่อกี้แปลว่าลดใช่ไหม
ใช่ครับ
แน่แน่ชอบบีคือลดลดนิดหน่อยแล้วลดให้นิดหน่อยแล้วอะไร
ลดนิดลดแล้วลดแล้ว
ลดแล้วนั่นแหละแน่แน่ซาบี
แน่ๆสาบี
หิวนิดหน่อยแล้ว
สา เหี่ยวนิดหน่อยแล้วมันไม่ใช่
ตอนนี้ตอนนี้ว่าหิวมากแล้วต้องเป็น A อ่ะไหมตาอาซาบี
แต่อาสาเนบี
ตาอาเนี่ยตาอากับเต็กในความหมายเดียวกันอายานซาบีก็ได้ตาอาซาบีก็ได้เต็กซาบีก็ได้ ความหมายความหมายคำว่ามากมากเนี่ยเราจะใช้คำว่าตาอาก็ได้นะใช้คำว่าเต็กก็ได้นะใช้คำว่าอายานก็ได้นะ
กับ
ตาอาซาบีอายานซาบีเต็กซาบีได้หมดเลยอันนี้ก็ตาอาซาบีแปลว่าหิวมากแล้ว ตาอาแปลว่ามากมาก อาหารพิเศษวันนี้คืออะไรอ่าสมมติเราไปในร้านอาหารเราถามว่ามีอาหารพิเศษแนะนำไหมอะไรแบบเนี้ยอาหารพิเศษคืออะไร ဒီနေ့အထူးအစားအစာကဘာလဲ ဒီနေ့အထူးအစားအစာကဘာလဲ B บอกว่าဘာဟင်းရှိလဲ C บอกว่าဘာစားမလဲอ่าก็จะเป็นข้อไหน
ต้องข้อ A อาจารย์
ข้อ A ဒီနေ့แปลว่าวันนี้အထူးအစားအစာแปลว่า อาหารพิเศษ
อทุอาซาซาอ่านพิเศษ
အထူးเนี่ยคือพิเศษ အထူးแปลว่าพิเศษဘာလဲก็คืออะไรอ่าวันนี้มี
กะบาแลคืออะไร
วันนี้มีอาหารพิเศษแนะนำมีอะไรแนะนำอะไรแบบเนี้ย วันคำตอบคือ A B เนี่ยบาฮินชีแลเนี่ย
ทำกับข้าวหรือยัง
มีกับข้าวอะไรมีกับข้าวอะไร
เกี่ยวข้าวอะไร
บาซามาแล้วเนี่ยจะกินอะไร
บาซามาแล้ว
จะกินอาหารพิเศษอ่าอาหารพิเศษที่เขาแนะนำเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าจะกินอาหารพิเศษจะพูดว่าไง A บอกว่าအထူးဟင်းအထူးဟင်းလျာစားမယ်อ่าအထူးဟင်းလျာစားမယ် B บอกว่าငါးဟင်းစားမယ်ငါးဟင်းစားမယ် C บอกว่าဘာဟင်းစားမလဲ อ่าจะกินอาหารพิเศษเป็นข้อไหน
ข้อ A อาจารย์
အ ထူး อ่าအထူးဟင်းလျာဟင်းလျာก็เป็นประเภทอาหารต้องအထူးพิเศษเนี่ยต้องเป็น A
อูฮิลยาซาม
ငါးဟင်း စားမယ်แปลว่าอะไรอ่ะငါးဟင်းစားမယ်ငါးဟင်းอ่ะ
งาหิน
แกงปลาแกงปลา
งาหินแกงปลาปลาจะกินปลา
แกงปลา อ่า ငါးဟင်း แกงปลาถ้าบาหินก็คือจะกินจะกินกับอะไรบาหินစားမလဲ จะกินสเต็กอ่าจะกินสเต็กทับทับสับอะไรสเต็กนะ สเต็กซาแหม B A บอกว่าสเต็กซาแหม B บอกว่างาหินซาแหม C บอกว่าเวตตาซาแหม
งาหิน สเต็กซาแม่
อ่าสเต็กซาแหมเนี่ยเขาจำง่าย งาหินซาแหมเขาจะกินแกงปลาถ้าเวตตาซาแหมจะกินอะไรอ่ะ เวตตา
วัตตาหมูอาจารย์
เนื้อหมูอ่าหมูจะกินเนื้อหมู
หมู วัตตาซาแม่
ข้าวผัดอ่าข้าวผัดหมูหนึ่งที่อ่าข้าวผัดหมูหนึ่งที่จะพูดไง A บอกว่าสเต็กสเต็กตะบวย อ่า A บอกสเต็กตะบวยนะ
สเต็กตะปัว
B บอกว่างาหินตะบวย C บอกว่าแวตตาทมินจอตะปวย ข้อไหนข้าวผัดหมูข้อไหน
ข้อสี่ครับแวตตาทมินจอตาปะแว
ข้อ C แวตตาทมินจอแวตตาคือเนื้อหมูไหนถ้าเราผัดกับหมูเราก็พูดหมูก่อนเห็นไหมแวตตาทมินจอก็ข้าวผัดหมูถ้าเป็นข้าวผัดไก่ก็เจ็ดตาทมินจออ่า
เจตตาทมินจอ
อ่าสเต็กตับไว้ก็คือสเต็กหนึ่งที่งาหินตับไว้ก็คือแกงปลาหนึ่งที่แต่ที่นี่เป็นข้อ C แวตตาทมินจอตะปวย เก้าผมกินอาหารมันมังสวิรัติอ่าเนี่ยมังสวิรัติถ้าเป็น ถ้าถ้าเป็นมังสวิรัติต้องจำคำนี้นะ ข้อ A บอกว่าสเต็กป่า ข้อ B บอกว่างาหินป่าข้อ C บอกว่าจนอกะเตตัดลุป่า ข้อไหน
น่าจะข้อน่าจะข้อสี่ได้ดานนะ
อ่าข้อสี่เตตัดลุด เตตัดลุดความหมายคำหมายความหมายคำว่าแต
แต่
ความหมายคำว่าแตแปลว่า ชีวิตตัดแปลว่าฆ่าลูดนี่แปลว่า ลูดในที่ว่าที่ว่าที่ว่าลูดในอิสระใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าที่นี่แต่ตัดลูดเนี่ยหมายความว่าไม่ได้ไม่ได้ฆ่าสิ่งที่มีชีวิตก็คือเป็นมังสวิรัติไงแต่ตัดลูดคำว่าแบบเนี้ยเวลาแต่ตัดลูดกลายเป็นว่า
แต่แต่ตัดลูดบ่า
กลายเป็นคนกินเจกินอะไรมังสวิรัติเขาเรียกว่าแต่ตัดลูด จนอกะแต่ตัดลูดป่าหมายว่าถ้าเรากินเจเนี่ยเราก็บอกว่ามันเป็นมังสวิรัติเราก็บอกว่าจนอกะแต่ตัดลูดป่า ถ้าเราไปถามอาหารว่าเตตัลูซี่ลาแบบเนี้ยเขารู้เรื่องนะ มีอาหารเจไหมเตตัลูซี่ลา เตตัลูซี่ลา ผมไม่ชอบกินเผ็ด อ่าผมไม่ชอบกินเผ็ด A บอกว่าอโชมาใจบู B บอกว่าอสัตมาใจบู C บอกว่าอชินมาใจบูข้อข้อไหนเป็นเผ็ด
อีครับอาซาดมาใจบู
อ่าสัตแปลว่าเผ็ดอสัตมาใจบูอโชมาใจบูแปลว่าอะไรอโชอ่ะ อโชแปลว่าหวาน
อโช หวานอโชหวาน
ไม่ชอบหวาน ถ้าเป็นอโชเยนะ
อโชเยน้ำหวาน
อ่าน้ำหวานก็เป็นน้ำอัดลมนั่นแหละ น้ำอัดลมทั้งหลายเขาเล่นเขาเรียกอโชเยหมดนะพวกพวกพวกโค้กพวกสไปซ์อะไรทั้งหมดอ่ะ น้ำอัดลมทั้งหมดเนี่ยที่ทำให้อ้วนนั่นเขาเรียกอโชเยหมดเลย อชินมาใจบูอชินแปลว่าอะไรอชิน ชินแปลว่าเปรี้ยว
ชิน ชินเปรี้ยวอ๋อ
อ่าไม่ชอบเปรี้ยวอชินมาใจบูที่เรียกสามรสชาติจำมาเลยอโชคือหวานอซัดคือเผ็ดอชินคือเปรี้ยว อ่าถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็อชินมาใจบู
ครับ
ถ้าไม่ชอบหวานก็อโชมาใจบู ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็อซัดมาใจบู